เอาละครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกม TowerBloxxDeluxe นะครับ ก็เราจะเข้าไปในเกม เพื่อ เข้าไปในเกมเพื่อสร้างตึกนะครับ ก็มันเป็นเกมที่ค่อนข้างใช้สมาธิค่อนข้างสูงนะครับ ก็สำหรับคนที่สมาธิสั้นก็มาฝึกในเกมนี้ได้ครับผม มันอาจจะดู ปัญญาอ่อนไปนิดนึงนะครับ ก็ไม่เป็นไร ไม่ผิดครับเล่นได้ เพราะว่าคนอื่นไม่มาดูเราอยู่แล้ว เราก็แอบเล่นไป เอาละครับ ตึกชั้นสุดท้ายครับผม เป็นหอคอยครับ ผ่านแล้วครับ มีสระน้ำบนตึกยอดสูงนะครับ สุดยอดมากเลยอะ เอาละครับ ก็รีวิวเกมอะไรวะ เรามารีวิวเกม Tower Block ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับผม